ตลอดระยะเวลา 3 ปีนะครับผมได้พาคุณผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวทั่วทั้งประเทศไทยเลยครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมีหลายแบบครับและแต่ละแบบนะครับก็มีความน่าสนใจในแบบของมันไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับหรือว่าการไปหาสถานที่ unseen ต่างๆไปถ่ายรูปนะครับหรือว่าไปเที่ยวแหล่งเรียนรู้ครับรวมไปถึงการเดินตลาดช้อปปิ้งง่ายๆก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวได้เหมือนกันครับ เห็นผมให้อาหารปลาอยู่นี้นะครับผมไม่ได้อยู่ที่ตลาดน้ำลำพญาหรือว่าชุมชนจีนก๊กพญานะครับแต่ว่าผมยังคงอยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับที่นี่คือตลาดท่านานะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีครับแม่น้ำสายนี้นะครับไม่ว่าจะไหลผ่านที่ไหนนะครับก็นำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ที่นั่นครับเช่นเดียวกับตลาดที่นี่ครับที่ยังคงความสมบูรณ์เพียบพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนครับมาร่วมหาเหตุผลกันนะครับว่าทำไมแค่การเดินเที่ยวตลาดถึงสร้างความสุขมากมายให้กับนักท่องเที่ยวและทำไมต้องมาที่นี่ที่ตลาดท่านาอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและก็รายการทำไมไทยแลนด์ครับ ตลาดสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แห่งนี้หรือที่เรียกกันในอดีตว่าตลาดสดท่าน้ำอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนับเป็นตลาดสดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่คู่วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชุมชนริมแม่น้ำนครชัยศรีมามากกว่า 140 ปีโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ยังคงอนุรักษ์วิถีชีวิตการค้าขายดั้งเดิมของชุมชนตลาดท่านาแห่งนี้ไว้ครับ ด้วยการอนุรักษ์อาคารตึกแถวไม้ที่มีอายุกว่า 90 ปีที่ตั้งอยู่รอบตัวตลาดสดไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมและสัมผัสความสวยงามเชิงศิลปกรรมรวมถึงวิถีชีวิตการค้าขายสินค้าขึ้นชื่อหลากหลายในชุมชนตลาดท่านาแห่งนี้ครับ ตลาดแห่งนี้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมครับเดินง่ายไม่มีหลงแน่นอนผมจอดรถแถวหลังที่ว่าการอำเภอครับแล้วก็เดินเลาะแม่น้ำมาเรื่อยๆก็จะเจอทางเข้าตลาดและการจับจ่ายของเราก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ตรงนี้แหละครับ พี่เบียร์ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะนี่คือร้านสีฟ้านะครับผมว่าใครที่มาเนี่ยคงเห็นชัดแหละนะครับหลักๆเลยก็คือขายส้มโอ
ใช่ครับ ขายส้มโอ
ครับผมแล้วก็มีร้านอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าส้มโอเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนครปฐมใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับใช่
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
ขาวน้ำผึ้งครับ
นะฮะขาวน้ำผึ้ง
เพราะว่าส้มบ้านเราจะมีอยู่สองสายพันธุ์
ครับ ครับ
ขาวน้ำผึ้งกับทองดี
ครับผม
ไอ้นี่เป็นขาวน้ำผึ้งครับเนื้อสีขาวจะหวานกรอบสิงหากันยาในหน้าเขาแต่ถ้าทองดีจะเนื้อสีแดงจะออกฉ่ำๆ
ครับ อ๋อเคยเห็นครับถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าตัดใบตลาดอย่างผมเนี่ยครับ
มันฉ่ำน้ำ ครับ
จะซื้อส้มโอมันเลือกยังไงครับพี่
ก็ต้องดูว่าน้องจะกินเร็วหรือว่าถ้ามีกงมีกิ่งเนี่ยก็ยังไว้ได้เป็นอาทิตย์
ครับ
แต่ถ้ากินเร็วก็ต้องเอาจับคือว่านิ่มแล้วหรือว่าผึ่งแล้วจับเปลือกเขาว่าถ้ามีลักษณะแบบจับแล้วเริ่มนิ่มๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ ครับ
มันจะนิ่มไอ้นี่มันจะแข็งหน่อย
อันนี้แข็งนะฮะ
นี่มันจะเริ่มนิ่มแล้ว
อ๋อจะนิ่มหน่อย
เริ่มนิ่มคือว่าจะเริ่มกินได้
อันนี้ก็ทานได้เลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับถ้าทานได้เลยต้องเอานิ่มๆ
ใช่ต่อเลยครับ
ส้มโอเวลาเลือกเนี่ยฮะ
ครับ
ก็ดูลักษณะต่อมห่างๆเงี้ยตูดลึกๆกับต่อมห่างๆน้ำหนักดีนี่คือว่าส้มเนื้อเยอะ
ครับ อ๋อเนื้อเยอะก็ใครนะฮะที่มาซื้อได้เลยเพราะว่าส้มโอของที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดนครปฐมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับได้โอท็อปครับ
นะฮะรับรองว่า รับประกันครับ
การชิมส้มโอนี่ต้องชิมเต็มเต็มปากครับชิมหน่อยเดียวจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อเหรอฮะขออนุญาตนะครับ
มันจะมีน้ำมันจะหวานข้างใน
อืมจริงๆด้วยครับคือถึงแม้จะมีรสเปรี้ยวแต่ว่ามันมีความเปรี้ยวที่อร่อยนะครับแล้วก็เต็มปากเลยครับ สุดยอดมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณเอื้อม
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนะกำลังแคะออกมาจากตัวถ้วยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
น่าทานมากเลยนี่ขนมอะไรบ้างครับ
ตัวนี้จะเป็นขนมมาม่อนจังค่ะ
ครับ
ถ้าตัวสีเขียวจะเป็นเนื้อใบเตย แต่ถ้าเป็นตัวสีน้ำตาลตัวนี้จะเป็นเนื้อกาแฟค่ะ
อืม อ๋อเป็นกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเนื้อวานิลาเป็นตัวสีขาว
อ๋อนะฮะที่ชื่อมาม่อนจังก็เพราะว่าชื่อเดียวกับร้านนั่นเองนะครับก็คือมาม่อนจังและหน่อยเบเกอรี่
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับหน่อยเบเกอรี่นี่คือใครครับ
เป็นเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าของร้านนั่นเองนะครับคุณเอื้อมเป็น
ใช่ ส่วนเป็นพนักงานในร้านค่ะเป็นผู้ดูแล
อ๋อพนักงานหรือว่าเป็นลูกสาวนะฮะ นอกจากมีขนมมาม่อนจังให้ทานแล้วเนี่ยยังมีอะไรอีกบ้างครับ
<laughs> ก็จะมีเป็นขนมปังจิ้มสังขยา ขนมปังไส้หมูหยอง ขนมปังไส้ลูกเกดค่ะ
ครับ ร้านนี้นะครับอยู่ตรงช่วงไหนของตลาดท่านาครับ
ก็จะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งร้านติ๊กโภชนาค่ะ
ครับผมนะฮะ
หาง่ายมากค่ะ สัญลักษณ์ก็คือเราจะมีร้านกาแฟอยู่หน้าร้านนะคะ แล้วก็จะมีป้ายใหญ่ๆเลยค่ะ เขียนว่าขนมมาม่อนจังค่ะ
ใช่เดี๋ยวไม่ถ้าใครได้กลิ่นขนมหอมๆที่เพิ่งทำใหม่เสร็จใหม่ๆนะฮะเดินเข้ามาซื้อได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ขนมมาม่อนจังของเรานะคะ มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะคะ
ใช่แล้วนะฮะมาซื้อที่นี่ได้ครับ
ใช่ค่ะ
เดินมาอากาศร้อนๆนะครับเดี๋ยวแวะร้านนี้ก่อนครับร้านคุณป้อมขนมปังเย็นนะครับพี่ป้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าร้านนี้เนี่ยขนมปังเย็นนี่ขึ้นชื่อมากเลยใช่ไหมครับพี่ป้อม
ใช่ค่ะ มีรสชากาแฟโกโก้โอวัลตินนมสีแดงสีเขียวแล้วก็นมสด
ครับ แต่ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกมาเป็นหน้าแบบไหนคุณป้อมครับแล้วนอกจากน้ำแข็งใสแล้วคุณป้อมขายอะไรอีกบ้างครับเนี่ยเห็นเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ เยอะค่ะ ก็จะมีกาแฟโบราณ มีขนมจีบซาลาเปาแซนด์วิช
ครับ
โดนัทมีหลายอย่างค่ะค่ะ
งั้นผมสั่ง2หน้าแล้วกันนะครับขอฝูงเป็ดกับกระต่ายน้อย
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับแล้วผมไปเจอข้างใน
ค่ะเชิญค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ เย้โอ้โหเป็ดน่ารักมากเลยนะฮะ
มีอีกหลายอย่างค่ะเป็ดคู่
เยอะเลยโอ้แบบโรแมนติกด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นสไตล์ไทยๆนะน้ำแข็งใส
ใช่ ค่ะ
นะครับผมร้านนี้เปิดกี่โมงครับ
6 โมงเช้าก็เปิดแล้วค่ะ
6 โมงเช้าเลยออกเผื่อใครจะมาซื้อกาแฟซื้อ
กาแฟใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเปิดทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ก็สามารถมาทานได้นะฮะเดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะฮะแล้วขอบคุณพี่ป้อมด้วยครับ
ค่ะเชิญค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมนะฮะอันนี้ ผมได้ขนมและของฝากมาเยอะแยะมากมายครับ ช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมอีกหนึ่งมุมที่เป็นเสน่ห์ของตลาดท่านาแห่งนี้กันครับรับรองนะครับว่าจะทำให้บรรยากาศความงามแบบคลาสสิกที่คุณผู้ชมจะไม่เชื่อเลยครับว่าผมอยู่ในตลาดใจกลางเมืองนครปฐมแน่ๆครับ